ให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายเครื่องขายของมาฮอดจุดที่กำลังสิพัฒนาเนาะกินนั่นกินนี่ถ่ายรูปนั่งกินลมชมวิวพี่น้องอันตาดำแม่นอันคว้าขามไปฟังไทยโบหมอลำสาวอีแตงนะพี่น้องเพิ่นก็ได้มาจบชีวิตอยู่บอนจุดนี้ประมาณนี้นะอย่าลืมอย่าลืมพาตัวเองไปพักผ่อน
ซุปตาร์มหาปลัยเออบ่แม่น
เรานัดกันหรือเปล่า ซีอยู่ว่าเฮาสิได้ย้ายร้านมาขายอยู่นี้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดทุกทางสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตาดำสาวลาวใต้พาพี่น้องมาย่างเล่นพี่น้องออกกำลังกายยามแลงพี่น้องขออ่า ปิดร้านไว้มื้อหนึ่งพี่น้องเพราะว่าตาดำอ่าอยากมาอัปเดตพี่น้อง อัปเดตอ่าการก่อสร้างหรือว่าการเฮ็ด อ่าอิหยังเขาจะเอิ้นคูกันน้ำกันเจือนอยู่นครปากเซของเราไปฮอดไสแล้วพี่น้องจั่งซั้นสา กะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาถามหลายว่าตาดำว่าซั้น ว่างๆพาไปหลิ้นแคมโขงแหน่เด้อว่าซั้นแคมโขงเมืองปากเซอยากมาเห็นอ่าบรรยากาศอยากมาเบิ่งว่าไปฮอดไสแล้วการก่อสร้างการพัฒนาจั่งซี้นะพี่น้อง มื้อนี้โอ้ยจะแม่นลงเรือนถึกมื้อพี่น้องมากับน้องกีสองคนเนาะ ให้อ่าน้องกีเป็นมือกลองให้คือเก่าพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องผู้คนหลายหลาย บ่ว่าสิเป็นนักเรียน พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าอ่าพนักงานแล้วก็คนทั่วไป รุ่นน้อยหารุ่นเฒ่าพี่น้องยามแลงเขาเจ้าก็จะแบบ มาย่างออกกำลังกายมาขี่รถเล่นจั่งซี้แหมประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิเบิ่งให้เบิ่งโซนเมืองนี้พี่น้อง โซนเมือง โซนเมืองนี้ก็จะเป็นโซนอ่าที่เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะแล้วก็จุดที่เรายืนนี่ก็เป็นอ่า จั่งใดเขาจะเอิ้นว่าจั่งใดเนาะเป็นทางย่างแหละพี่น้องเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ เป็นทางย่างแล้วมื้อนี้ตาดำก็ ใส่เกิบใหม่เด้อพี่น้องใส่เกิบอ่า เอฟ ซี เนาะใจดีฝากมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อใส่สบายตีนพี่น้องนุ่มๆเดี๋ยว ย่างให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน แบบว่า นุ่มพี่น้องนุ่มตีนเนาะใส่สบายเบาสบายพี่น้อง แบบคือแบบเราบ่ได้ใส่เลยตาดำแบบบ่ได้บ่ค่อยจะมักใส่รองเท้าเด้อต้องขอโทษขออภัย ย่างเพลินเลยพี่น้อง รู้สึกสดชื่นเนาะน้องกี้เนาะเฮาบ่ได้มารับอากาศแบบนี้โดน สดชื่นมาก คนหลายหลายพี่น้องแต่พามาเบิ่ง อ่าเมืองเฮาว่าซั่นซะ อ่าจุดที่ตาดำอยู่นี่จะเป็นแบบจุดที่แบบมอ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 ขัวแม่น้ำโขง ขัวลาวญี่ปุ่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากให้พาไปรีวิวอยู่เดี๋ยวมื้อหน้า สิอ่าพาไปรีวิวเนาะพี่น้องอ่ะเฮามาเว้าเรื่องการก่อสร้างก่อนซะพี่น้อง การก่อสร้างนี่อ่าตอนนี้เนาะ กำลังฮอดอ่าขั้นตอนเพิ่นกำลังปูปูโตนอนบ้านเฮาเอิ้นโตนอนนี่อยู่ลุ่มน้องกี้ ซูมเบิ่ง ซูมเบิ่งแหน่ แม่นี่อันนี้กำลังเพิ่นกำลังปูตัวนอน ปูทางเฮ็ดเป็นแนวทาง ส่วนประมาณโซนโซนจังซี่นี่พี่น้องโซนตัวนอนตัวนี้นี่แม่นแบบว่าเพิ่นจะมีแผนแบบว่าให้ อ่าพ่อค้าแม่ค้าให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายเครื่องขายของ มาขายโน่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็โซนโซนระดับอีกระดับหนึ่งนั่นสีไปตัวนั้น จะเป็นโซนทางยางเนาะนี่เลี้ยวตัวนั้น จะเป็นตัวนอนอีกแบบหนึ่งจะเป็นทางยางแล้วก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังเอาต้นไม้ลงมาแล้วพี่น้องเด้ ต้นไม้เพิ่นก็เอามาใส่แล้วงามบ้านเมืองเฮาไกลสิงามแล้วเด้อพี่น้องเด้ เนาะ อากาศดีพี่น้องลมซอยวอย กา รู้สึกดีพี่น้องน้องกี่เบื้องนี่แจ้งอยู่บ่ แจ้งคือเบื้องนั้นอยู่บ่ รู้สึกดีเนาะพี่น้องที่แบบ บ้านเมืองของเฮาก็มาฮอดจุดที่กำลังสิพัฒนาเนาะกำลังสิสวยสิงามคือบ้านเพิ่นเมืองน้องบ้านพี่เมืองน้องนะพี่น้องก็ดีใจ ตาดำก็คิดว่าอนาคตแต่พี่น้อง อนาคตถ้าว่า เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นสร้างแล้วแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องสถานที่แห่งนี้นะตาดำก็ คิดเว้ากันอยู่กับอีแม่ว่าอ่าอยากเอาน้ำปั่นเฮามาขายพี่น้องอยากย้ายห้านอยู่ภูสะเหลามาขายอยู่นี่เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดรวม ศูนย์รวมเลยพี่น้อง ศูนย์รวมแบบว่านักท่องเที่ยวตลาดกลางคืนเพราะว่าบ้านเฮาบ่เคยมีตลาดกลางคืนบ้านเฮาแบบจังไดดีบ่บ่ค่อยมีแบบสถานที่ให้ย่างเล่นย่างเที่ยวมีถนนคนเดินจังซี้นะบ้านเฮาบ่เคยมีแต่ว่าตอนนี้นี่เพิ่นกำลังสร้างเนาะพี่น้องก็ใกล้สิมีแล้วก็ ถามว่าอ่าอีกโดนบ่สิแล้วหรือว่ามื้อใดวันใดตาดำก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ยังบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้ตาดำไปอ่า สอบถามหรือว่ารู้ข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็จึงสิมาแจ้งพี่น้องใหม่ เดี๋ยวเราสิพาย่างไปบ่อนนั้นพี่น้อง โซนทางหน้าของเราที่เราเห็นนี่เนาะพี่น้องก็จะเป็นน้ำเพิ่นแบบว่ามาขายน้ำพี่น้องขายน้ำขายอ่าจะได้น้ำปั่นน้ำเกี่ยวกับเครื่องดื่มเนาะน้องจีเนาะแต่ว่าบ่มีอาหารอยู่พี่น้อง
โดย
จะมีเสียงเพลงโน่นนี่นั่นก็เลยบ่อยากเข้าไปไกลหลายยามแลงก็จะมีแบบคนเขาเจ้ามาย่างเล่นมานั่งจังซี้นะพี่น้อง กินนั่นกินนี่ถ่ายรูปนั่งกินลมชมวิวพี่น้องก็ เหมาะตาดำก็คิดว่าอุ้ยคันแล้วนี่ย้ายร้านน้ำปั่นเรามาขายอยู่นี่สิขายดีพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นศูนย์ศูนย์รวมของวัยรุ่น วัยกลางแล้วก็วัยเฒ่าพี่น้องว่าซั่นซะแล้วก็เด็กน้อยเยาวชนจังซี้เนาะนักของนักเรียนจะมาเต็มอยู่นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่อ่าภูสะเหลาเราบ่มีคนแล้วก็ อ่าช่วงนี้มิดๆเนาะพี่น้องก็ญ้อนสาเหตุที่ว่าเขาเจ้าพากันมาซุมนุมกันอยู่จุดนี้อยู่แคมป์ของเนาะ เอฟ ซี แบบส่งข้อความเข้ามาถามว่า ตาดำขายดีบ่น้ำปั่นโน่นนี่นั่นยอมรับว่าแต่ก่อนน่ะขายดีพี่น้องแต่ว่า ปัจจุบันนี้หรือว่าตอนนี้นี่ <laughs> ขายบ่ดีพี่น้องญ้อนว่าคนเขาเจ้าเลือกที่จะมาย่างอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วก็เลือกที่จะมาเที่ยวอยู่บ่อนนี้หลายกว่า ว่าซั่นซะร้านเราก็เลยกลายเป็นแบบบ่ค่อยมีคนแล้วก็บ่มีคนไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วพี่น้องก็อาจจะขายบ่ดีก็ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะก็อาจจะแบบ มื้อได้มื้อบ่จังซี้นะช่วงนี้ตาดำก็สิพยายามออกไปถ่ายคลิปให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อแนวใดก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์พี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยพี่น้องใครที่บ่ทันได้กด Subscribe ก็ กิ้งกิ้งกิ้งพี่น้องกดให้แหน่เด้อไปเดี๋ยวเฮาย่างไปอ่า มุมนั้น สิพาพี่น้องไปเบิ่งขัวไกลๆ เย็นเย็นพี่น้อง
รถ
กะ ระวังอ่าระวังแต่รถไกลไปไกลมาเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่จุดนี้ไเจ้าบ่ทันได้แบบว่าจั่งใดดี จัดการเรื่องสัญจรการสัญจรหรือว่า อ่ามีป้ายให้ระมัดระวังหรือว่ามีป้ายข้อห้ามว่าต้องโน่นนี่นั่นนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างเพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วแต่ว่า เพิ่นก็ปล่อยให้แบบคนขึ้นมาหลิ้นขึ้นมาย่างหลิ้นขึ้นมาขี่รถหลิ้นขึ้นมานั่งหลิ้น ส่วนหลายก็จะเป็นแบบมุมมุมถ่ายรูปวัยรุ่นมุมเซลฟี่นะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนักท่องเที่ยวอ่าต่างชาติหรือว่าในประเทศเราจั่งซี้นะพี่น้องจุดนี้ก็จะเป็นจุดมุม ถ่ายรูป อ่าวิวงามๆว่าซั่นซะ เห็นขัวไก่อยู่บ่ อากาศปลอดโปร่งพี่น้องเฮ็ดให้แบบ อ่า สมองเราปลอดโปร่งแล้วเฮ็ดให้แบบว่าเราคิดอิหยังออก โดนโดนจั่งได้ออกมาเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องขนาดตาดำอยู่กับนี่แท้ๆก็ยังบ่ค่อยได้มีโอกาสได้มา อ่าขัวข้ามแม่น้ำโขงนั่นเนาะพี่น้อง อัน เอฟ ซี มักเข้าใจผิดหรือว่าอ่าท่านผู้ชมที่รับชมเบิ่งมักเข้าใจผิดว่า อันตาดำแม่นอันขัวข้ามไปฝั่งไทยบ่โน่นนี่นั่นประมาณนี้ที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่จริงแล้วอันเป็นขัวข้ามแม่น้ำโขงระหว่างอ่าระหว่างบ้านหนึ่งหาบ้านหนึ่งจั่งซี้นะซึ่งอยู่อ่าในอ่าประเทศเดียวกันพี่น้องบ่แม่นข้ามประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ขัวข้ามแม่น้ำโขงนี่อ่าเป็นขัวอ่า ที่อ่าหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วก็บ่รู้แล้วก็บ่รู้เนาะพี่น้องเป็นขัวที่มีแบบ อาถรรพ์พี่น้องแบบจั่งใดดีก็ อ่าหลายคนก็อาจจะรู้ดีเนาะเป็นขัวที่แบบมีคนเขาเจ้ามักมาโดดหรือว่ามีเรื่องเศร้าหมองทุกข์ใจมักสิมาแบบคิดสั้นฆ่าตัวตายเนาะพี่น้องตาดำก็ต้องอ่าขอขอโทษขออภัยที่เว้าเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าช่วงเมื่อปีก่อนเนาะก็มีสาวอินแตงหมอลำสาวอินแตงนะพี่น้องเพิ่นก็ได้มาจบชีวิตอยู่บ่อนจุดนี้ประมาณนี้นะพี่น้องตาดำก็ไปอ่าร่วมงานศพของเพิ่นแล้วก็ไปส่งสการจั่งซี้เนาะก็ขอแสดงความเสียใจนำเพิ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง กะมื้อหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปรีวิวว่าขัวนี่เป็นไปเป็นมาจั่งใดสร้างขึ้นปีใดโน่นนี่นั่นระหว่างประเทศใดมาอ่านร่วมเนาะพี่น้องประมาณนี้ เอฟ ซี ก็ ให้ความสนใจหลายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เรามาเอาบรรยากาศดีๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีดีช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ วัยรุ่นสายแว้นแบบจะเป็นจุดรวมโตหั่นแหละพี่น้อง อากาศดี <laughs> อากาศดีแฮง ก็บ่ฮู้สิพาพี่น้องไปไสมื้อนี้ก็เลยเออคิดออกโทรหาน้องกี้ว่าเออน้องกี้มื้อนี้เรานัดกันไปอ่าถ่ายรูปอยู่แคมป์ของไปนั่งหลิ้นแก้เซ็งแบบพอได้คิดอิหยังออกจั่งซี้นะพี่น้องคนเฮาพี่น้องอ่าแม่นอยู่ว่าชีวิตก็ต้องทำงานบ่ทำงานบ่มีงานบ่มีเงินต้องได้ทำมาหากินอ่าหาเช้ากินค่ำจั่งซี้นะพี่น้อง แต่แนวใดก็อย่าลืมพี่น้อง สิ่งหนึ่งก็คืออย่าลืมอย่าลืมพาตัวเองไปพักผ่อนอย่างน้อยก็อาทิตย์ละเทื่อเด้อพี่น้องเด้อเราต้องรักตัวเองให้ได้หลายพี่น้องแม่นอยู่ว่าเงินคำเงินทองสำคัญแต่สุขภาพของเราแล้วก็จิตใจของเราก็สำคัญคือกันว่าซั่นซะพี่น้องนี่แหละตาดำก็อยากอ่าพาตัวเองมาสูดบรรยากาศมารับอากาศดีๆอากาศสดๆแบบนี้บ่ฮู้ว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าจะอ่ายังสิมีโอกาสหรือว่าบรรยากาศแบบนี้หรือบ่เนาะย้านสิมีแบบจั่งใดกี้ตึกสูงๆมีมลภาวะแบบ ควัน โรงงานแล้วก็อิหยังเอิ้นมลพิษหลายเนาะแต่ช่วงช่วงนี้บ้านเมืองเราก็ถือว่ายังมีอันนี้หลายอู้พู้นพี่น้อง เขาเจ้าพาอันเด็กๆมาย่าง คือหลายโตแท้กี้ เออเพิ่นพาเพิ่นมาเป็นกลุ่มนะหาพี่น้องนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกโตพี่น้อง สงสัยนี่จะเป็นเจ้าของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็พาเจ้าของมา
เจ้าของพาหมามายา
เจ้าของพาหมามาย่างพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะ อันเด้เจอแล้วแหนมเจอน้องอันนั้น น้องแหนมกับเอื้อยายา ฮัลโหล ฮัลโหล มาได้ใคร โอ้ กำลังนัดกันเลยนะ กำลังถ่ายคลิป
สบายดี พี่น้องสบาย
แมนเฮ้ยมาเจอซุปตาพี่น้อง
ซุปตามหาปลาไหลเออบ่แม่น
เรานัดกันหรือเปล่า
ได้ยินอยู่ว่าเจ้าสิมาแต่ว่าเจ้าบ่ฮู้ว่าเจ้าสิย่างไปหม้องใด
แมนใช่ว่าสิไปรัสซี
บ่บัดย่างแล้วผู้ใดเขาจึงสิไปหลักสี่เนาะ
โอ้จะได้เอ่ยยาย่าเอาเอ่ยยาย่าเนี่ยเพิ่นลดทุนบ่ส่วงนี้
มาย่างพี่น้อง กำลังลดหุ่นอยู่
เอ่ยยาย่าลดทุนพี่น้อง
ได้บ่เด้เนาะพี่น้องเนาะ
เอ่อสิได้จักมือเนาะ
เออ แต่ว่า
ได้มือเดียวบ่จัก
แต่ว่าเพิ่นก็ตั้งใจได้ช่วงนี้เราตั้งใจ
เพิ่นก็ตั้งใจ เต่านี่พี่น้องนั่งตรงพัก โอ้ยยางจนเมื่อยสิบ่ได้โหดว่าสันตายแล้วผู้
เออใช่เป็นสาวเจ้าบ่สังเกต บ่แม่นสิบเตือยสิบมันเตือย
บ่าวสิบ่เห็น <laughs> ผู้บ่าวสิบ่แนมจนเมื่อยล่ะบ่เฮ้ย
<laughs> บ่บ่บ่มี
สิไปทางไหนสิย่างไปฝุ่นบ่
แม่นย่างเสร็จแล้วก็กลับเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
พวกแกสิพากันไปไส
ย่างลีนพาพี่น้องชมบรรยากาศ
โอ
อัป้เดตเกี่ยวกับบ้านเมืองเฮาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของบ้านเฮาไก่สี่เกิดขึ้นแล้วพี่น้อง
แม น โดย
ประมาณนั้นก็ดีใจเนาะที่บ้านเมืองเฮาสิจบสิงามคือคือฟังบ้านเพิ่นแล้วพี่น้อง
แม่น แม่นพี่น้องจะไปจอดรถไว้อยู่ไสนี่
จอดรถหันดิ หันดิจอดรถไว้หัน
วันหันรถเรืองหั่น
ทั้งหน้ารถเรืองหันดิบอนมีเด็กหน่อยหลายๆ
เออ เนาะ
แม่นเดี๋ยวก็เมื่อ
คักคักคักพี่น้องคิดว่าคือสิมาย่างนี่แหละคุมื้อ
เห็นบ่
บัดนี้คันเขาเปิดอีหลีสิได้ร้านน้ำเฮาสิได้ขายอยู่
ห่านน้ำเฮาจึงว่าเว้ากับ เอฟ ซี อยู่ว่าเฮาสิได้ย้ายห่านมาขายอยู่นี้
เออ
แบบช่วงกลางเว้นเฮาก็เลาะถ่ายคลิปยามแลงเฮาก็ อ่ามาขายของอยู่นี่มาขายน้ำปั่นขายขนมอยู่นี่
เออ
เอฟ ซี ว่าจังไดคอมเมนต์แหน่เด้
เนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ให้ย่าเด้อ
อ แม่น เฮาก็พอได้แบบว่าบ่วางหั้นนะประมาณนี้เฮ็ดหลายๆทางสมัยนี้เฮาต้องเฮ็ดหลายหลายอย่างหลายทางพี่น้อง
เออ ส่วนนี้เจ๊ตะลำแม่นว่าดูมันแฮะเนาะส่วนนี้เรากิจการนั่นเทิงอันวิดีโอนี่ขายน้ำปองน้ำปั่นแหน่พี่เลือกร้ายเนาะจะเสียจะเสียเอาเงินไว้ใช้พี่น้องเอ้ยยังว่า
เออ เอาไว้นี่พี่น้อง
เอาไว้ในโทรศัพท์นี่เด้เคสโทรศัพท์
เอาไว้อยู่ในท้องพี่น้องเนาะคือ
จะสิย่างไปใส่นี่
สิย่างไปหอดนี่แล้วก็กลับเลยแหละพี่น้องพาพี่น้องย่างแล้วก็อันนี้เจอกันอีกเทื่อนึงย่างสวนกันพี่น้อง
ไปไป ผู้ดีแหละ ย่างสวนกันพี่น้องเพราะว่าทางนี้ก็ถ่ายคลิปคือกันย่างมาหลอกกับผู้ดีถ่ายคลิปถ่ายลินเลยเนาะ
แม่ โอ้เนาะพี่น้องอะ
โอเคพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายมาเจอกันจนได้ไปเข้าไปทางพูนน้องกี้
ไปไป พ่อไปทางแม่ไปทาง
<laughs> ช่วงนี้โบเห็นเขาเอาปากขึ้นไล่เนาะ เขาเขาเจ้าอันนั้น ไปเอาปลา คุณ เห็นแบบนี้คือหอดสมัยตอนยังน้อยเนาะน้องกี้ คือหอดบ้านพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วแบบ เฮ็ดเฮ็ดให้คือฮอดบ้านพี่น้องบ้านนะตาดำเคยอยู่ก็คือบ้านกระตือป่านเมืองกลางจังซี่นะยามแล้งจังซี่นี่ อ่าลุงกับอ่าน้าบ่าวพากันลง ลงไปเอาปลาเฮาก็พากันลงไปหลินน้ำคลองพี่น้องเก็บ อ่าหอยกี้เก็บโหนดเก็บหนี่จังซี่นะพี่น้อง เพราะว่าตาดำเป็นคนย้านน้ำบ่บ่กล้าไปดินน้ำเลิกเขาจะพากันลอยเบิดไดพี่น้องลอย น้ำลอยหยังตาดำหันอยู่แคมๆบ่ได้ลงนำเขาเจ้าว่าซั่นซะแต่ว่าเดี๋ยวเฮาก็สิย่างเล่นพี่น้องแล้วก็สิกลับ แนวใดก็อยากฝากพี่น้องช่วย กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องมีหยังตาดำก็สิมาอัปเดต ให้พี่น้องได้ฮู้ได้รับชมอีกเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตเรื่อยๆว่าสันสาแนวใดกะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมผู้น้องเออพี่น้องเฮาทุกคนนั่นแหละที่แบบว่าคอมเมนต์โน่นนี่นั่นมาให้แบบว่าเฮาได้แบบว่าเออไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บางที่พี่น้องตาดำก็คิดบ่ออกได้ว่ามื้อนี้สิถ่ายอิหยังวะมื้อนี้สิถ่ายเรื่องหยังวะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งอิหยังจังซี่นะก็ยังดีที่มีแบบท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแบบคอมเมนต์เข้ามาส่งข้อความเข้ามาว่าเออพาไปนี่แน่พาไปนั่นแน่สินะขอบคุณหลายๆเด้อแบบมันสวยตาดำหลายๆอีหลีพี่น้องขอบคุณหลายๆอะแนวใดก็อยากฝากให้เป็นกำลังใจ ตาดำสาวลาวใต้แล้วก็น้องกี้นะเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเฮาสิไปย่างต่อสิถ่ายรูปต่อพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้องสบายดี